ครับกลับเข้าสู่ Ebiz Insight ในช่วงที่สามนะครับช่วงนี้เราจะเข้าไปคุยกับกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์นะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้จะขออนุญาตรบกวนชวนคุยเรื่องของโครงการยาเก่าแลกไข่ใหม่เนี่ยนะฮะที่บอกว่าโอ้โหได้ยามาสามสิบเจ็ดกว่าล้านเม็ดคิดเป็นมูลค่าเจ็ดสิบล้านบาทอันนี้แค่ลงทุน หนึ่งแสน บาทต่อจังหวัดเท่านั้นเองนะฮะคุณหมอ เห็นยังไงมองยังไงกับโครงการยาเก่าแลกไข่ใหม่ครับ
เท่าที่ติดตามดูเนี่ยก็ เป็นโครงการที่มันไม่ไม่ไม่น่าจะเกิด ประโยชน์โดยตรงนะฮะ
ครับ
เพราะว่ายาที่แลกได้มาเนี่ย มันมันก็ ไม่น่าจะมาใช้อะไรได้นะครับ
ครับเขาเผาไปหมดแล้วเขาบอกอย่างนี้ครับคุณหมอ
เพราะ ฮะฮะ
<laughs> ครับ
ฮะเพราะว่ายาที่ได้มาเนี่ยมันเป็นยาที่คนไข้รับไปแล้วโดยมาตรฐานของโรงพยาบาลเนี่ยแต่เมื่อจ่ายยาคนไข้เอากลับไปบ้านแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจะเอาไปจ่ายให้คนอื่นเนี่ยมันมันผิดหลักผิดมาตรฐาน
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าคนไข้แต่ละคนเอายาไปเก็บไว้ยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ถ้า ถ้าวิธีที่ดีกว่าเนี่ยก็คือการที่มีโรงพยาบาลหลายแห่งเขาทำแล้วนะฮะ
ครับ
เช่นที่โรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากเนี่ย
ครับ
เขาก็เลือกเฉพาะคนไข้ คนไข้โรคเรื้อรังนะฮะที่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆเขาก็ไปทำถุงนะฮะให้คนไข้ถุงผ้าแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
บอกกับคนไข้ว่าคราวหน้าถ้าจะมารับยาเนี่ย
อืม
มาหาโรงพยาบาลเนี่ยให้ถือถุงที่ใส่ยาที่มีทั้งหมดเนี่ยติดกลับมาด้วย
ครับ อืม
อันนี้ก็จะสามารถจะรู้ได้ว่าคนไข้เนี่ยกินยาไปแล้วมากน้อยแค่ไหนยังไง
ครับ
กินถูกกินผิดยังไงนะครับแล้วก็เวลาจ่ายยาใหม่เนี่ยแทนที่จะจ่ายไปให้เหลือ
อืม ครับ
ให้เหลือเพื่อจะเอามาทิ้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็พอเหลือเท่าไหร่เนี่ย หมอพยาบาลแล้วก็เภสัชกรก็จะรู้ว่าคนไข้เนี่ยกินถูกกินผิดก็จะได้แนะนำให้
ครับ
แล้วพอจะจ่ายยาเพิ่มเนี่ยก็จ่ายไปเพิ่ม แบบบวกกับยาที่เหลืออยู่
ครับ
มันมันจะประหยัดยาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยพอจ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วคนไข้รับกลับไปแล้วแล้วเหลือกลับมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มัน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 ไม่มีประโยชน์ละยาเหล่านั้นนะ
อืม
มูลค่าที่กลับมาเนี่ยที่จะตีราคายิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งฟ้องถึงประสิทธิภาพการการจ่ายยามันไม่ดีเท่านั้น
ครับ
นะฮะ
อืม
นะถ้าหากว่าเอาอันนี้เป็นจุดตั้งต้นในการไปทำให้ถูกต้องต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะมีประโยชน์แต่จริงๆไม่ต้องไปทำฮะ
ครับ
เพราะรู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยพอรับยาไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะหาคนที่กินยาหมดเนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับ
ครับ
เป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่าการที่คนไข้กินยาไม่หมดเนี่ยมันมีสาเหตุต่างๆกันมากมายนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะยาบางชนิดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกินให้หมดหรอก
ครับ
อ่าสมมติเป็นหวัดนะฮะเป็นหวัดเนี่ยมันก็กินยาแก้แพ้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
ยาแก้แพ้ส่วนใหญ่กินแล้วจะง่วงใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ ปกติเนี่ยกิน ยาลดน้ำมูกเนี่ยนะฮะ
ครับ
กินไม่กี่หนหรอกครับหนสองหนสามหนสี่หนเนี่ยมันก็หายแล้วแต่เราก็อาจจะได้ยาไปยี่สิบเม็ด
ครับ อืม
นะถ้าเขากินจนหมดเนี่ยอันเนี้ยแทนที่จะเกิดผลดีกลับเกิดผลเสีย
เออ
เพราะว่ายาที่กินไปหลังจากที่อาการหายไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่มันจะได้ผลข้างเคียงมันง่วงใช่ไหมฮะงั้นการที่เขาหยุดกินเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ยาส่วนหนึ่งถือว่ายาแก้ไข้แก้ปวดเนี่ยก็ให้กินตามอาการพออาการมันหมดไปแล้วเขาก็ไม่กินมันก็ต้องเหลืออยู่ถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะหรือยายาที่ควรจะกินให้หมดเนี่ยคือยาปฏิชีวนะ
ครับ
ที่ต้องกินให้ครบไม่งั้นมันจะดื้อยานะฮะ
ฮะ
ทีนี้บางคนนี่เขากินยาไปแล้วเนี่ย เขาเกิดอาการข้างเคียงเยอะยกตัวอย่างเช่นยา ปฏิชีวนะบางชนิดเนี่ย กินแล้วมันจะคลื่นไส้มากเลย
ครับ
คลื่นไส้อาเจียนมันกินไม่ไหวอ่ะกินแล้วมันยิ่งแย่
อืม
กินข้าวกินปลาไม่ได้อาการก็ยิ่งแย่คนไข้ก็มักจะหยุดยาเหล่านี้
ครับ
คือเหตุของการที่หยุดยาเนี่ยมันมีมากมายนะฮะแล้วก็ทำให้ยาเนี่ยมันเหลืออยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนไข้ที่มาโรงพยาบาลครั้งเดียวแล้วหายแล้วก็เหลืออยู่มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะแต่ว่าถ้าสำหรับคนคนไข้โรคเรื้อรังเนี่ยถ้าหากว่าพอมาโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยเขาดู
อืม ครับ
ทางโรงพยาบาลทางหมอเนี่ยดูแต่บัตรคนไข้ว่าสั่งจ่ายยาอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ
แล้วไม่ได้ดูยาเก่าที่เหลือไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็ต้องแก้ให้ตรงจุด
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าโครงการไข่แลกยาเป็นโครงการที่บอกว่าให้คนไข้เนี่ยเอายาที่เหลือเนี่ยมาโรงพยาบาลในช่วงเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องถามว่าค่ารถค่าราค่าเสียเวลาของทั้งคนไข้ทั้งโรงพยาบาลเนี่ยมันหมดไปเท่าไหร่นะฮะ
อืม เราได้ไข่ไปห้าฟอง
แล้วเราก็พอรู้ว่าเออยามัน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 เหลือเท่าไหร่เป็นมูลค่าได้กี่เม็ดกี่เม็ดเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไร เพราะตรงนี้ไม่ต้องทำก็รู้ว่าว่ามันจะต้องมียาเหลือ
ครับ
นะฮะทำแบบสุ่มก็ได้นี่ฮะ
อืม
ทำไมจะต้องทำแบบว่าโกลาหลกันทั้งประเทศ
ครับ
แล้วเอาเงินให้จังหวัดละหนึ่งแสนเนี่ยนะฮะ
อืม
คือแทนที่จะเอาจังหวัดละหนึ่งแสนก็ใช้เงินไปเจ็ดแปดล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ใช้เงินหนึ่งแสนเนี่ยไปสุ่มดูสุ่มดูแค่ หนึ่งถึงสองชุมชนก็รู้แล้วฮะว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
คือไม่ต้องสุ่มก็รู้อยู่แล้วครับแล้วก็เพราะมันมีข้อมูลที่เขาทำกันอยู่ฮะ
คือคุณหมอกำลังหมายความว่า ครับ
ในวงการแล้วจริงๆเนี่ย ถ้าต้องการประหยัดยาเนี่ยนะ
ครับ
ต้องการประหยัดไม่ใช้ยาอย่างฟุ่มเฟือยเนี่ย
ฮะ
มันมีมันจะต้องวิเคราะห์ทั้งระบบว่าการใช้ยาฟุ่มเฟือยมากมายเกินกว่าเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างซึ่งก็มีการศึกษาไว้มากมายแล้วเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เขาการศึกษาไว้มากมายแล้วกันคือการใช้ยาฟุ่มเฟือยมันเกิดจากนะฮะเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือในระบบรักษาพยาบาลข้าราชการ
ครับ
นะฮะที่ยังเป็นระบบแบบว่าจ่ายยาตาม
ยาฟรีนี่ใช่ไหมฮะ
ดุลพินิจคนไข้แต่ละรายนะฮะ
ครับ
เขาเรียกระบบ Fee for Service นะฮะ
ครับ
ก็คือระบบการจ่ายเงินตาม รายการของการให้บริการเพราะฉะนั้นในระบบนี้เนี่ยจะจ่ายยาเยอะมาก
ครับ
เพราะว่ามันมีระบบการจูงใจให้จ่ายยา
อืม
โดยบริษัทยาโดยอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะมันมีระบบจูงใจให้จ่ายยา
ครับ ครับ
แล้วก็คนจ่ายยากับคนรับยา ไม่มีสำนึกของการประหยัด
อืม
นะฮะ อันนี้จะต่างกับระบบบัตรทองระบบประกันสังคม
ครับ
ระบบบัตรทองเราต้องเป็นระบบที่จ่ายเขาเรียกว่าระบบการเงินการคลังแบบเหมาจ่ายรายหัวก็คือว่า
ครับ
ประชากรมีเท่าไหร่ล่ะสามสิบสี่สิบเจ็ดสี่แปดล้านคนจ่ายหัวละเท่าไหร่ก็คูณเข้าไปจ่าย
ครับ
จ่ายนี่เป็นอะไรเป็นเป็นเป็นคงที่ตลอดปีนะฮะ
อืม
เสร็จแล้ว โรงพยาบาลทุกแห่งได้รับเงินไปเนี่ยในในวงเงินที่กำหนด
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะจ่ายยาเขาจะต้องมาคิดแล้วว่าจ่ายเท่าที่จำเป็นอันนี้มันจะเกิดการประหยัดมากเลยนะฮะ
ครับ
โรงพยาบาลทุกแห่งจะต้องเชื่อกันประหยัดนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ปรากฏว่านะฮะ มันก็มีตัวเลขชัดเจนนะ
ครับ
ระบบบัตรทองเนี่ยใช้ใช้เงินถูกกว่าระบบราชการประมาณห้าหกเท่า
เท่าไหร่นะครับ
ห้าหกเท่าฮะห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าหกเท่าเลยเหรอโอ้โฮครับ
นี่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 คือนี่คือนี่คือจุดยุทธศาสตร์นะถ้าจะแก้เนี่ยต้องไปแก้ตรงนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
หรือที่จริงมันมีช่องทางการจ่ายยาฟุ่มเฟือยอีกเยอะมากครับเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ อืม
เช่นนะฮะระบบข้าราชการเนี่ยก็ยอมให้จ่ายยาตามชื่อการค้า
ครับ
อ่าคือถ้าเป็นยานอกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยานอกยาบริษัทข้ามชาติเนี่ย ราคาอาจจะแพงกว่าสองเท่าสามเท่าสี่เท่า นะหรือเคยมีกรณีที่สูงกว่ากันถึงเจ็ดสิบเท่า
โอ้
นะฮะก็ปล่อยให้จ่ายกันไป
ครับ อืม
นะฮะทั้งทั้งที่ไอ้ไอ้ไอ้เชื้อโรคหรือตัวโรคเนี่ยมันไม่รู้ราคายาหรอก
ครับ
แต่มันเป็นเขาเรียกมายาคติคือความเชื่อว่าจะต้องเป็นยานอกแล้วดีกว่านะฮะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วมันมีมันมีสินบนปนน้ำใจอยู่ในนั้นก็เลยทำให้เกิดการไปจ่ายยาราคาแพง
ครับ อืม
นะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะแก้ปัญหาที่จะลดค่ายาลงมานะ
ครับ
ก็เป็นนโยบายของประเทศออกมาเลยได้ครับว่า
ครับ
ให้จ่ายยาในชื่อสามัญ
อืม
ที่ยาตัวเดียวกันนี่แหละให้จ่ายยาที่
ครับ
เรียกว่าที่ขึ้นทะเบียนกับอย.เหมือนกันนะคือประกันคุณภาพแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่ายานี้รักษาโรคเดียวกันเนี่ยนะ
ครับ
ยาของบริษัทที่เป็นยานอกเนี่ยราคาแพงเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าหากว่าข้าราชการจะจะต้องการยาแพง ก็ต้องไปก็จ่ายเงินส่วนต่างเอาเองสิ
อืม
นะฮะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็จ่ายเขาก็ได้ยายาอย่างเดียวกันแต่ราคาถูกเนี่ย
ครับ
นะฮะก็เงินเงินมาจากไหนเงินก็มาจากภาษีอากรของประชาชนทั่วประเทศ
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าประหยัดตรงนี้นะถ้าประหยัดจุดที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะ
ครับ
ผมเคยเสนอไปแล้วล่ะครับ <laughs> ประหยัดได้เป็นหมื่นล้านต่อปีครับ
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยนะตรงที่วิธีทำตรงนี้เนี่ยมัน คือมันมัน ผมพยายามจะพยายามทำความเข้าใจนะฮะ
ครับ
และพยายามคุยกับคนที่เป็นต้นคิดเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
และคุยถึงวิธีการต่างๆแล้วเนี่ย ยังมองไม่เห็นประโยชน์นะฮะ
อืม
ในการที่จะได้จากโครงการนี้นะฮะ
ครับ มันพอจะบอกว่า เอ๊ะ เป็นเรื่องของพอเรามียาเหลือมาเยอะๆ เห็นเป็น สามสิบเจ็ด ล้านเม็ดมากองๆเนี่ยประชาชนจะได้รู้สึกตระหนักเนี่ยเขาจะรู้สึกบ้างไหมฮะ <chuckles>
เอ่อ คือการเปลี่ยนพฤติกรรมคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไม่ง่ายหรอกครับ แล้วโดยเฉพาะคนที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยแล้วเขาได้ยามาเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
ยาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นที่ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนกำหนดได้นะฮะ
ครับ
เราไปซื้อของเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลาไปซื้อของตามร้านเนี่ยสินค้าผู้บริโภคเนี่ยหรือ commodity ต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้เราเป็นคนตัดสินใจเองใช่ไหมฮะว่าเราจะซื้ออะไรมา
ครับ
เราก็รู้ว่าจะไปใช้ยังไงใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่ว่าเวลาที่จะไปซื้อยาไปไปรับยามาจากโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
มันไปได้ยามาโดยที่เขาไม่ได้เขาไม่รู้นะว่ายาเนี่ยเอ่อเอ่อเขาเป็นเขาไม่ใช่เป็นคนเลือกนะ
อืม
คือเอ่อแพทย์นะพยาบาลเป็นคนเลือกให้เขา
ครับ
และเขารับยาไปแล้วเนี่ย เขาเขากินไปเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องเชื่อฟังหมอร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้พฤติกรรมทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดนะฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นธรรมชาติทีนี้ถ้าพอ
อืม
ถ้าสมมติเขาเปลี่ยนพฤติกรรมนะอ้าวได้ยาไปแล้วจะต้องกินให้หมดนะ
ครับ ครับ
ถ้าต้องกินให้หมดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ผมเรียนแล้ว
ครับ
นะฮะบางเรื่องมันไม่ควรจะกินหมดแล้วถามว่าหมอมีเวลาไหมเจ้าที่โรงพยาบาลมีเวลาไหมที่จะอธิบายเขาในยาแต่ละชนิดเนี่ย
ครับ
นะฮะห้องยาก็ไปยืนรอคิวกันเต็มแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วพอรับยามาเนี่ยไม่มีทางอธิบายหรอกพออธิบายเนี่ยมันก็เกร็งๆกันอยู่ในบริเวณเคาน์เตอร์เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
จะไปรับข้อมูลหมดเป็นไปไม่ได้เลยครับ
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นความมั่นใจในการที่จะกินยาให้หมดเนี่ยพอเอาไปแล้วจะกินให้หมดนะมันเป็นยามีค่านะ
ครับ
ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยนะ มันมันผมไม่เชื่อว่าจะเป็นผลดีนะ
ครับ
เพราะว่าระบบของเรามันมีช่องโหว่เยอะนะฮะ
อืม
ทีนี้ถ้าถ้าทำวิธีอย่างที่ผมเรียนแล้วที่เขาทำแล้วได้ผลเนี่ย
ครับ
ก็เอาเสียเอายาไป
ครับ
แล้วถ้าคราวหน้ามาเนี่ย
เอาถุงมา
เอาเอายามาให้ดูด้วยนะทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะฮะบัตรมันก็มีอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วก็ปวดเทียบกันดูว่าเอออันนี้ทำไมกินอะไรไม่กินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ ครับ
เออเนี่ยก็ได้คุยกันนะฮะแล้วตรงนี้แหละครับจะเกิดการประหยัด
อืม ครับ
อย่างแท้จริงขึ้นมานะฮะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลานะฮะไม่ต้องเสียเวลามาแลกไข่นะ
ครับ อืม
ไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียเวลามา
ครับ
ค่ารถกับไข่ที่ได้ไปเนี่ยมันไม่คุ้มกันหรอกนะฮะ
อืม
เสียเวลาอะไรต่างๆด้วยมันไม่คุ้มกันนะฮะนี่เท่าเท่าที่ผมมองนะครับ
ครับ ฮะ ครับ ในเอ่อเบรกที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้คุยกับนักวิชาการจากกระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกว่าสาเหตุที่ยาเหลือเยอะๆเนี่ยนะครับเพราะว่าคนไทยในระบบไม่ว่าจะเป็นระบบราชการหรือว่าระบบบัตรทองเนี่ยพอได้ยามาซึ่งเป็นยาฟรีเนี่ยก็ไม่เห็นค่าแตกต่างกับทางโรงพยาบาลเอกชนที่เวลาที่เขาเจ็บป่วยแล้วเป็นโรคต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะมียาเหลือเขาจะมาอวดหมอเขาบอกว่าโอเคไม่ต้องจ่ายยาให้ฉันเพิ่มเพราะมันเป็นคือมูลค่าที่ฉันต้องเสียไปตรงนี้อาจารย์มองยังไงครับ
ก็นี่ไงเขาทราบว่าคือผมไม่ผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของการที่เพราะว่ายามันมีค่า
ครับ
เขาเอายามาให้ดูเพื่อว่าหมออย่าสั่งจ่ายเพิ่มเยอะๆนะเพราะหมอสั่งจ่ายเพิ่มเยอะฉันต้องชักควักกระเป๋านะ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็จะแพงมากด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาแน่นอนที่สุดละเขาไม่อยากสั่งให้จ่ายเพิ่มนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ
แต่ถามว่า ยาจากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะ
ครับ
ที่ไปเนี่ยนะลองไปสำรวจเลยครับว่ากินหมดไหม
ครับ อืม
มันก็ไม่หมดเหมือนกันแหละครับมันก็เหลือเหมือนกันแหละที่สั่งจ่ายไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ อืม
เรื่องยาเหลือเนี่ยเป็นธรรมชาติฮะ
ครับ
เป็นธรรมชาติคนไข้นะทั่วโลกฮะทุกคนเลยแหละฮะ
ครับ
ที่จะกินหมดเนี่ยมันจะหมดบางตัวบางชนิด
ครับ
ในบางกรณีเท่านั้นนะส่วนใหญ่พอหายแล้วก็เลิกยกเว้นแต่ที่เขาชำนับว่ายานี้ต้องกินให้หมดนะอะไรนะเป็นบางตัวเท่านั้นนะฮะ
อืม ครับ อืม
แต่นี่เป็นธรรมชาติเลย
ครับ
ทีนี้ก็วิธีที่ผมเรียนนะฮะคือ
ครับ
คือไอ้เรื่องฟรีไม่ฟรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการตัดสินใจ
ครับ ฮะ
แต่ลองไปถามดูนะครับว่าคนไข้ที่ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนและเขาเอายาเก่าไปเนี่ยนะ
ครับ
เขายาเก่าไปเนี่ยเพราะเขาไม่ต้องการควักกระเป๋าเพิ่มถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราใช้วิธีว่ายาฟรีเนี่ยแหละก็เอาไปสิ เอาไปสิเพื่อเพราะว่าทางโรงพยาบาลก็ไม่อยากจะจ่ายเพิ่มโดยที่ไม่จำเป็นแล้วก็เสียไปโดยเปล่าประโยชน์และคนไข้ก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะรู้ว่าที่เขากินไปเนี่ยเขากินถูกกินผิด
ครับ ครับ อืม
บางทีบอกให้กินสามเวลาเขาไปกินสองเวลา
ครับ
นะฮะบางที บางทีบอกให้กินสามเวลาสี่เวลาไปกินวันละหนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันมันลายมือหรือว่าที่ฉลากบางทีก็ตัวเล็กคนแก่ตามองไม่เห็นบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
มันก็มีปัญหาเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
คือคือคือแน่นอนที่สุดฮะเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องพยายามบอกว่ามันดีแหละครับเพราะว่า
ครับ
ไม่ถ้าพูดว่าไม่ดีมันก็มันมันมันก็ไม่ปลอดภัยอะฮะ
ครับ อื ในลักษณะของเอ่อวิธีการที่อาจารย์แนะนำพวกเรามาก็คือการถือถุงยาเนี่ยนะฮะมันก็จะไปเป็นการเพิ่มภาระให้กับทางเจ้าหน้าที่ของเอ่อของรัฐค่อนข้างมากในการที่จะต้องมาดูแลตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะฮะ
ถ้าถามว่าตรงนี้นะมันคุ้มไหม
ครับ ครับ
มันคุ้มไหมเพราะว่าเวลาเราสั่งจ่ายยาไปแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
แล้วก็คนไข้พอเราอยากจะรู้ไหมว่าคนไข้กินยาครบไหม
อ่า
ถามว่าอยากอยากไหมแล้วการที่เพียงจะถือมาแล้วก็เอายามาดูเนี่ยนะ
ครับ
ถามว่าประโยชน์มันเกิดขึ้นไหมมันเพิ่มเวลาในการที่มันเป็นเป็นการเพิ่มเวลาคนละทิศนาทีสองนาที
ครับ
ในเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ให้บริการผู้รับบริการถามว่าคุ้มไหม
อืม ครับ
ถามว่าคุ้มไหมฮะ
ครับ
แล้วควรจะทำไหม
อืม
นะฮะกับการที่ปล่อยให้มันคือใช้วิธีเอามาแลกไข่เมื่อเทียบกับวิธีเอามาแลกไข่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วมันไม่เกิดประโยชน์เนี่ยแล้วทำไปทำไม
อืม ครับ
นะฮะมันต่างกันชัดเจนฮะ
อืม ครับอ่านะฮะก็เห็นภาพชัดเจนครับอาจารย์ครับแต่ยังติดใจในเรื่องของระบบราชการที่อาจารย์บอกว่าโอ้โหเขาจ่ายยากันแบบนี้มันเป็นกลายเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเมืองเรื่องของยามันไปทางเรื่องนั้นอีกแล้วเนี่ย <laughs> ดูมันจะจะรื้อจะทำอะไรลำบากนะฮะ
ที่จริงเขามีการศึกษาอย่างเป็นระบบแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วก็แก้เป็นจุดๆแต่ละจุดเนี่ยนะมันมันคือมันก็ใช้หลักอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าได้แหละ
ครับ
มันมีทุกข์ก็คือเรื่องการจ่ายยามากเกินไปใช้ยาไม่สมเหตุสมผล
ครับ ครับ
สมุทัยมันเกิดเหตุมันเหตุมันหลายอย่างด้วยกันนะฮะ
อืม
แล้วก็นิโรธเนี่ยนะฮะการดับทุกข์เป็นยังไงมรรคเนี่ยมรรคก็มีตั้งองค์แปดเนี่ย
ครับ
นะแล้วมันในการแก้ทุกข์เนี่ยต้องมรรคมีองค์แปดต้องแปดแปดทำแปดเรื่องนะ
ครับ
ที่ของเราก็เช่นเดียวกันนะปัญหาเรื่องนี้มันก็มีเรื่องทำหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
ก็ทำให้มันตรงจุดมันก็จะแก้ปัญหาได้ นะฮะ
ครับ อืมแต่กว่าจะตรงจุดนี่ก็มันต้องผ่านอะไรเยอะนะอาจารย์ ผ่าน
คือคือคือถ้าหากว่าทำทุกอย่างนะ
บริษัทผ่านเงินผ่าน ครับ
หนึ่งทำโดยสุจริต
ครับ
สองทำด้วยปัญญา
อืม
นะ ทำด้วยนะความมุ่งมั่นพยายามด้วยอิทธิบาทสี่นะ
ครับ
ถ้าวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย
ครับ
มันจะแก้ปัญหาได้ฮะแล้วถามว่า
อืม
สิ่งที่ผมพูดถึงควรทำมันควรทำทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าทำทุกวันนี้เนี่ยมันทำด้วยเหตุอะไรล่ะแรงจูงใจมาจากตรงไหน
ครับ
นะฮะ
อืมนะฮะเอาละครับ
ทีนี้ถ้าบอกว่าวิธีควรทำควรเป็นอย่างนี้
ครับ
ไอ้สิ่งที่ควรทำบอกว่าโอ้เป็นภาระ
อืม
แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็ไปตัด
อืม ครับก็
เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็เป็นการเปลี่ยนที่ทิ้งยานะฮะจากทิ้งกันที่บ้านก็เอามาเผารวมกันทีเดียวนะฮะแล้วก็ได้ไข่กันไปนะครับ
เอามาเผาทำไมล่ะครับที่จริง
<laughs>
ยาเหล่านั้นแทนที่จะเอามาคืนแล้วมาทิ้งนะ
อ่า
ให้เขากลับมาแล้วดูแต่ละคนครับ
ครับ ครับ
ดูแต่ละคนแล้วไม่ใช่เอามาเอามาในช่วงเวลาที่ทางราชการต้องการ
ครับ
คราวหน้าที่เขาจะมาหาหมอมานะ
อืม
แล้วก็เอายามานะ
ครับ
ยาเหล่านี้ก็ไม่ต้องไปทิ้งไม่ต้องไปเผาครับ
ครับ
ก็เป็นยาของคนไข้คนเดิม
อืมให้เขากลับไปกิน
ยาหลายตัวเนี่ยยังใช้ได้อยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าในซองก็เขียนไปแล้วไปให้ไปเมื่อไหร่
อืม
หมดอายุไม่หมดอายุนะครับแล้วก็กินไปแล้วยาตัวนี้ยังใช้ได้ไหมอะไรไหมนี่นะ
ครับ ครับ
โอ้ยมันมันมัน มันมันได้ประโยชน์กันเยอะเลยครับ
อืมครับอ่าฮะละเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์นะครับกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเดี๋ยวเราพักกันในสักครู่หนึ่งก่อนครับ